สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่ในรถที่แปลกตากันนิดนึงนะ นี่นะ ผมอยู่ในเจ้า Toyota นะครับ Camry ACV30 นะครับ ปีสุดท้าย 2005 นะ ตัวท็อป 2.4Q นะ ผมสลับกล้องให้นะ นี่นะครับ ก็ เดี๋ยวมาทำการทดสอบกันหน่อยเรื่องการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ ว่าเครื่อง 2.4 ลิตรนะครับ 2,400 ซีซีเนี่ย วิ่งทางไกลต่างจังหวัดเป็นอย่างไรบ้างนะ วิ่งทางไกลต่างจังหวัดเป็นอย่างไรบ้างนะ ผมก็จะใช้ความเร็วเฉลี่ยประมาณเนี่ยครับ 110 120 ไม่เกินนี้นะ จะไม่เกิน 120 นะ รถคันนี้นะ เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งนะที่ไมล์แข็งมากนะฮะ ที่เรือนไมล์เนี่ย ขึ้น100นะครับ ตัวกล้องจับความเร็วที่ บนมอเตอร์เวย์เนี่ยขึ้นประมาณ 103 นะครับ 103 กิโลเมตร นะครับ ต่อชั่วโมงนะ แต่ที่เรือนไมล์ขึ้นแค่100ถ้วนๆนะครับ ก็คือผมลองด้วยการตั้ง cruise ไว้ที่ 100ถ้วนๆนะครับ แล้วก็ขับผ่านตัวแสดงความเร็วบนมอเตอร์เวย์นะ ขึ้น 103 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ถือว่าแข็งนะ ไมล์เรือนไมล์แข็งกว่า ความเร็วต่ำกว่าตัว GPS นะฮะ นี่นะครับ ผมเติมน้ำมันมาจากปั๊มปตท.นะครับ ตรง ทางด่วนขาเข้านะ ตรงแถวบางนานะฮะ ที่พอเลยด่านจ่ายเงินทางด่วน นะครับ ก็จะเจอปั๊มปตท.จุดพักรถนะฮะ ก็เติมมาเต็มถังนะครับ ตอนนี้ขับมาอยู่นะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะอำเภอท่ายางนะครับ 179 กิโลเมตรนะ น้ำมันหายไปนะครับ ประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับ ก็วันนี้เดินทางลงใต้นะครับ กลับบ้านที่จังหวัดระนองนะฮะ กลับบ้านที่จังหวัดระนองนะครับ ก็เดี๋ยวจะดูกันนะว่า1ถังจากกรุงเทพมหานครเนี่ย จะสามารถเดินทางถึงระนองได้หรือเปล่านะ แต่จากการที่ผมดูคร่าวๆเนี่ยผมว่า อาจจะถึงระนองนะถังนี้อาจจะขับได้จนถึงระนองเลยนะครับ เพราะว่าเท่าที่สังเกตนะเท่าที่สังเกต รถรุ่นนี้นะ ถังน้ำมันใหญ่นะมันไม่ได้ประหยัดน้ำมันขนาดนั้นนะแต่แค่ถังน้ำมันมันใหญ่นะ เมื่อคืนตอนผมเติมนะครับ น้ำมันเหลืออยู่ครึ่งถังนะเติมเต็มถังหมดไป 1,300 บาท นะครับ คือเข็มมันต่ำกว่าครึ่งถังมาหน่อยนึงอะก็เหลือประมาณตีว่าประมาณครึ่งถังนะครับ ผมเติมเต็มถัง 1,300 บาท นะครับ รู้สึกว่าถังมันใหญ่มากนะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็น 60 ลิตร หรือ 65 ลิตรประมาณนั้นนะครับ ตามสเปคนะเดี๋ยวผมต้องขอเปิดข้อมูลละเอียดของตัวรถอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะมาทำ full review ของตัวรถให้ชมกันนะฮะ นะครับ วันนี้ก็เอาคลิป การ อัตราการสิ้นเปลืองนะครับ ไปชมกันก่อนนะก็เดี๋ยวจะถ่ายเป็นจังหวะจังหวะนะว่ามันอยู่ประมาณไหนนะครับ ตัวรุ่นนี้เนี่ยมันจะมีจอที่บริเวณคอนโซลกลางนะ แต่ มันจะแสดงอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะแต่เอาแน่นอนอะไรมันไม่ได้นะก็เลย อิงจากการเติมน้ำมันเต็มถังแล้วก็ขับ จนไปถึงจุดหมาย หรือว่าขับจนน้ำมันใกล้หมดแล้วเติมเต็มถังกลับนะครับ จะได้รู้ว่า เราใช้ไปจริงทั้งหมดกี่ลิตรนะแล้วก็อัตราสิ้นเปลือง อยู่ที่ประมาณกี่กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะเพราะว่าผมก็จับเนี่ย trip B มาเรียบร้อยนะฮะว่า เติมน้ำมันนะครับ ตั้งแต่เติมน้ำมันนะเติมปุ๊บผม set trip B เป็น0นะครับ ส่วน trip A ผมเซตเป็นค่าน้ำมันเครื่องนะฮะ นะครับ โอเคนะ ขอเดินทางต่อนะ เดี๋ยวมาดูกันเป็นระยะนะว่าอัตราสิ้นเปลืองจะประมาณไหนนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เดินทางมาถึงจังหวัดระนองนะครับ ก็ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะนำรถไปเติมน้ำมันรถก่อนที่จะเข้าบ้านนะครับ ให้เต็มถังนะให้เรียบร้อยนะฮะแล้วไปจอดนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู บริเวณ เข็มน้ำมันนะว่าลดไปประมาณไหนนะครับ นี่เนี่ยต่ำกว่าครึ่งถังมานิดนึงนะต่ำกว่าครึ่งถังมานิดนึงนะครับ กับระยะทางที่วิ่งมานะ533 กิโลเมตรนะครับ นี่นะครับ533 กิโลเมตรนะฮะก็เราเติมมาเต็มถังจาก บางนานะฮะบางนาที่กรุงเทพมหานครนะฮะขับมาถึงจังหวัดระนองนะฮะ หนึ่งถังยังเหลือครับหนึ่งถังเหลือครับ Camry ACV30 นะหนึ่งถังบอนะครับ ใครกำลังหารถมือสองมาใช้ทางไกล หรือว่าใครที่มีอยู่แล้วนะจะ เอามาขับทางไกลดูนะก็อัตราสิ้นเปลืองถือว่าใช้ได้นะ แต่ช่วงนี้ถ้าคิดเป็นเงินมันอาจจะดูแพงนิดนึงนะครับ เพราะน้ำมันแก๊สโซฮอล์95ณปัจจุบันเนี่ย ในกรุงเทพมันลิตรละ29นะฮะต่างจังหวัดลิตรละ30แล้วนะครับ ตอนนี้นะทะลุ30ไปด้วยนะ อย่างเช่นจังหวัดระนองนะทะลุแน่นะ30นะฮะ นะครับ ก็ถ้าคิดเป็นเงินมันอาจจะดูแพงไปนิดนึงนะ แต่ถ้าคิดเป็นอัตราสิ้นเปลืองนะฮะกิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยผมว่าถือว่าใช้ได้นะสำหรับรถคลาส D segment นะครับ เครื่อง 2.4 ลิตร รถหนัก 1.5 ตันนะฮะ 1.5 ตันกว่าๆนะฮะ นั่ง 4 คน 5 คน กำลังนั่งได้เดินทางได้ไม่ได้อึดอัดนะฮะถ้า 4 คนเนี่ยสบายนะฮะ ถ้า 5 คนก็นั่งได้นะ ยิ่งเดินทาง 1-2 คนเนี่ยโหนั่งเหมือนราชาเลยนะ ครับ ผมก็ได้ลองนะนั่งเบาะหลังแล้วก็ให้รุ่นพี่ขับนะ เบาะหลังฝั่งซ้ายนะโดยที่คนนั่งหน้าไม่มีนะ นั่งสบายมากนะพื้นที่กว้างขวางเหลือเฟือนะครับใครที่ มองหารถมือสองรุ่นนี้อยู่ก็ วันนี้ผมมาทำคลิปเกี่ยวกับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ ให้ชมนะครับ เดี๋ยวก็อาจจะมีคลิปรุ่นนี้ออกมาเรื่อยๆนะเพราะว่ารถเพิ่งได้มานะครับ เพิ่งซื้อมานะคันนี้ ก็เดี๋ยวอาจจะมีซ่อมบำรุงตามอายุการใช้งานนะรถ 10 กว่าปีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในปั๊มน้ำมันนะครับ เราสรุประยะทางนะวิ่งไป 539.9 นะคือ 540 กิโลเมตรนะ กำลังเติมน้ำมันอยู่นะ เรามาดูกันว่า จะโดนไปเท่าไหร่นะครับ นี่นะ 600 นะครับ 700 นะ 800 บาทนะครับ 900 บาทแล้วนะ 30 ลิตรแล้วนะ 30 ลิตร 1,000 แล้วนะครับ 35 เข้าไปแล้วนะ 1,100 นะ 1,200 แล้วนะ 40 ลิตรเข้าไปแล้วนะ 1,300 เข้าไปแล้วนะ 1,360 ครับ 46 ลิตรนะ นี่เขาอัดไปให้นะ น่าจะได้ประมาณ 1,400 นะครับ น่าจะอัดไปประมาณ 1,400 นะครับ ก็คือคิดไป 1,000 ประมาณ 1,380 นะ เพราะของเดิมที่กรุงเทพเติมเนี่ย อัดเพิ่มไปนิดเดียวนะ ตอนนี้ได้ 1,400 นะ กับระยะทางนะครับ 540 กิโลเมตรนะ 540 กิโลเมตรนะ เพื่อนๆก็ลองคำนวณดูนะครับ ตกโลนึงประมาณ ไม่ถึง 3 บาทนะ ตก 2 บาทกว่านะครับ 2 บาทกว่า ก็ ถามว่ากินไหมนะ 2 บาทกว่าก็ตกอยู่ประมาณ 13-14 กิโลเมตรต่อลิตรโดยประมาณนะวันนี้ผมคำนวณด้วยสายตาคร่าวๆนะ ยังไม่ได้ใช้เครื่องคิดเลขนะ ใครมีเครื่องคิดเลขก็คำนวณดูนะครับ เอา 540 ตั้งนะครับ แล้วก็หารด้วย 47 ลิตรนะฮะ 47 ลิตรนะครับ ก็จะได้เป็นอัตราสิ้นเปลืองว่ากี่กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ สำหรับบาทต่อกิโลลิตรก็เอา 1,400 ตั้ง แล้วก็หารด้วย 540 นะครับ ก็จะได้รู้ว่า อัตราบริโภคน้ำมันนะกี่บาทต่อกิโลเมตรนะครับ ก็เรียบร้อยนะสำหรับการ ทดสอบในครั้งนี้นะครับ อัตราสิ้นเปลืองที่ในรถนะฮะขึ้นอยู่ 13.1 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะเซตนะฮะ trip B เป็น0นะครับ trip B เป็น0นะแล้วก็เดี๋ยวมาดูถังต่อไปนะว่า ขับใช้งานแต่บ้านผมเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองอยู่ประมาณเท่าไหร่นะอยู่ประมาณเท่าไหร่ ก็ผมก็จะเซตนะตัว อัตราเฉลี่ยนะครับ ที่ จอกลางนะเป็น0นะครับ นี่นะครับจะเป็นศูนย์นะ แล้วเดี๋ยวเรามาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาดูกันว่า อัตราบริโภคน้ำมันในการใช้ในต่างจังหวัดเนี่ย มันอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้นะครับ range นะครับขึ้น 577 กิโลเมตรนะก็คือ น้ำมันเต็มถังตอนนี้สามารถขับได้อีก 577 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งความจริงมันเกินนะมันเกินนะครับ เมื่อกี้ผมลองบวกน้ำมันที่เหลือที่มันขึ้นว่าวิ่งได้อีก100กว่ากิโลนะ เราวิ่งมาแล้ว เมื่อกี้ 540 นะ มันยังวิ่งอีกได้อีก100กว่ากิโลนะ ตกเกือบ700 กิโลเมตรนะฮะ ขับต่างจังหวัดทางไกลนะ เต็มถังนะครับ ตกเกือบ700 กิโลเมตรนะ ถ้าวิ่งให้แบบจนไฟเตือนขึ้นเนี่ยผมว่าอาจจะถึงเกือบ700 เลยนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้ช่อง I am Tatchai ของผมด้วยนะ มีปัญหาสอบถามหรือว่ามีข้อเสนอแนะอะไรก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้เลยนะครับ ยินดี รับฟังนะครับ ยินดีอ่านนะครับ ทุกคนทุกคอมเมนต์ผมอ่านหมดนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ